Two one go ท่านผู้ชมทุกท่านไปโหวตกันด้วยนะ อย่าลืมไปโหวตกันก่อนนะท่านผู้ชม ไปโหวตไปโหวตไปโหวต ไปคอมเมนต์เลย ไปโหวตไปโหวตเดี๋ยวนี้ เจ้าจงไปโหวตไปโหวตครับ ไปโหวตไปโหวต ไปโหวตเอาหัวเคกล้อเล่นล้อเล่น มันเป็นท่านี้มันเป็นท่านี้ นี่นี่นี่ท่านี้ <laughs> ไปโหวต ไปโหวต <laughs> โอเคโอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อน รับสู่ช่อง Captainfty มีคนถามว่าผมให้โหวตอะไร ไปโหวต texture เลยนะ มีคนถามว่าทางตรงนี้ไว้ทำอะไรขี้เกียจขึ้นไง บันไดเนี่ยมันเอาไว้ขึ้นใช่ไหมแต่แบบขี้เกียจขึ้นก็เลยทำทางมา เนาะ ประตู Nether อันนี้นะครับ แจ้งข่าวสารก่อนก็คือ แจ้งข่าวสารอัปเดตก่อน วะปะวะวะ ผมไปเจอทะเลทรายนะครับ เดินทางไปเจอทะเลทรายแล้วก็เจอไอ้ไม้ดักดักอ่ะ อ๋ออัน ปลูกกระบองเพชรไว้นะครับ แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยว่า นะอ่ะแล้วก็ไม้ดักดักอันนี้เนาะพูดก่อนก็แล้วกัน แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยนี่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 ไม้ดักดัก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยก็มีคนสงสัยว่า ทำไมในอะไรของผมอะ เออในหน้าของผม ผมก็เพิ่งมาทำวันนี้เพิ่งไปทำ ปกคลิปของ EP ที่ผมไปสำรวจ Nether อะเออ น่าจะ EP เมื่อวานมั้ง โอ้ยโอ้คันหลังเนาะ นะท่านผู้ชมก็ ที่จำได้ไหมที่แบบ EP น่าจะเมื่อวานมั้งจำไม่ผิด ที่ผมไปเจออะไรนะ ทำฟาร์มแกะเพิ่มอะ ซึ่ง ไม่ทำมานะครับ อาจจะมีคนถามว่าเฮ้ยขุดทำไมอ่ะพี่ ลืมมา pickaxe มาไง ก็ทำมาเลยที่นี่ แบบตัดอะตรงนี้เลยก็แล้วกัน ไม่คิดเยอะ เนาะ เหมือนมันเริ่มเอาชีวิตรอดใหม่กันเลย map ไม่ได้หายแค่อยากเริ่มใหม่ วืบ ปึ๊บปึ๊บ อือหือ มีหินให้ขุดไหมเนาะ หินแค่สามก้อน นี่นะผมก็เดินทางมาเจอเห็ดด้วย สุดยอด หินสามก้อนก็ไม่มีให้ขุดได้ ไม่มีก็ไม่มี ไม่ง้อหรอก โดด skill parkour อึ๊บไม่ถึง skill parkour อึ๊บไม่ถึง ไม่ถึงสักอันชีวิต เดี๋ยวผมขุดลงไปนะ ต้องขออนุญาตตอนนี้ก็แล้วกัน อาจจะมีคำถามว่า เฮ้ยพี่ทำไมไม่ลงคลิป Taser Planet Forever คือว่าไม่อยากลงอ่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะ ไม่อยากลงอ่ะ ขอโทษ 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 หนึ่ง สอง สาม มาให้ เอา cobblestone cobblestone เออ สามก้อนพอ อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าผมมองเห็น วันนี้ผมจะมาสำรวจพีระมิด น่าจะเห็นในนั้นกันแล้ว น่าจะเห็นในปกคลิปในนั้นนะครับ ก็คือว่าวันนะ โยนทิ้งไปเลย ไม่ต้องเกรงใจนะครับ โยนทิ้งไปเลย วันนี้เราจะไปสำรวจพีระมิดกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ของอะไรกันบ้าง เฮ้ย อันนี้แบบตื่นเต้นจริงๆนะ เฮ้ย โคตรตื่นเต้นอะแบบเดินไปเดินทะเลทราย เดินไปเดินมาก็เจอ ทะเลทรายมีดีอยู่สองอย่างนะ ที่แบบว่าดีมากก็คือหนึ่งกระบองเพชรเอาไว้ทำสีเขียว ซึ่งสีเขียวสามารถทำสามสีได้ ซึ่งตอนนี้ผมทำครบทุกสีได้ไหมครับแล้ววู้นะ16สี ถ้าจำไม่ผิด โอเค ไป เราจะโดดลงไปดีๆ เดินลงไปดีๆ ดีกว่า ว้าว ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นหินทรายใช่ไหม นี่ไง ขุด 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 สวยแล้ว เจอถ่าน โอเค ลงไปเลย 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 เจอกล่อง ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ขออีกชั้น ขออีกสองชั้น ด้านล่างมี TNT นี่ไง ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นแต่ผมมองเห็นนะ มารับ TNT หน่อย เพ่งตามองก็แล้วกัน ผมมาเอา TNT ด้านล่างนะครับ pressure plate ด้วย ไม่ pressure เออ เสร็จ ปลอดภัยแล้วครับ ท่านผู้ชม ปลอดภัยแล้ว เราจะมาลุ้นของในกล่องกันนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นเปล่าอ่ะ น่าจะเห็นแหละ ใช่ไหม เห็นไหม ผมจะเปิดกล่องให้ดู อู้ อานม้า ดีอยู่ ดีอยู่ เรามีอีกต้องสี่กล่อง เฮ้ย อันนี้ก็โอเคอยู่นะ ไม่ใช่ไม่โอเคนะ กล่องแรกก็ไม่ค่อยแรง กล่องที่สองเปิด ว้าว Oh my god OMG <gasps> หนังสืออะไรอะ Unbreaking Enchant Apple <laughs> ว้าวเนาะมีไรโดได้โดหมดเมื่อกี้เราเปิดกล่องนี้ไปแล้วเนาะ ต่อไปกล่องที่เราจะเปิดคือกล่องนี้ Enchant อีกแล้วฮะ Enchant Mending แล้วก็แอปเปิลทอง อือหือ เล่นมายัน EP 14 15แล้วมั้ง แอปเปิลทองอีกอันนึง อุ้ย Mending อ้าวโอ้จะร้องไห้อะเละมากเลย โอ้ย โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ รักมากนะครับ เจอแบบ Mending สองอันน่ะ อือหือ มันคือเนาะ Oh my god Mending สองอัน ว้าว โอ้ย วันนี้เรามาสำรวจทะเลทรายแล้วได้ประมาณนี้นะครับ อยากแคปหน้าจออะขอแคปหน่อยได้ไหมอยากให้มันเป็นกลางวันก่อนอะเดี๋ยวผมค่อยมาแคปกันละกัน อาจจะไม่เห็นของในกล่องนะ แต่ว่าแบบสำรวจพีระมิดอะแล้วคือแบบ Mending สองอันอะ Unbreaking สาม Mending หนึ่งอีกสองอัน ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง pickaxe โยนไป คือแบบ จะร้องไห้ ไป เราไปกลับไปที่บ้านไปเก็บของกัน แล้ว coal เนี่ยผมได้มาแบบ เหล็กโยนใช่ไหม TNT เนี่ย เอาไว้ทำอะไรก็ได้ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ น่าจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำในวันนี้นะ แต่ที่เรารู้เนี่ยวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้ลง Tasty Planet นะ ย้ำอีกทีดูกันด้วย อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ คลิปกี่นาทีเองเนี่ย8 นาที10 นาทีอ้ออันนี้พังไว้เนาะ ผมรู้ว่าบางคนที่เล่นไหมครับที่มาดูอาจจะแบบขัดใจว่าทำไมไม่ใช้ปุ่ม นี่นี่ปุ่ม ผมทำปุ่มแล้ว <laughs> ไม่ใช่ริเวอร์คือแบบ เย่ถึงแล้ว เนี่ยไปใช้รีเวอร์อะ กลายเป็นคนไม่ฉลาดไปเลยเอาจริงๆ Oh my god เหล็กโยน เปละ เนาะ โอ้ ไม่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  ถึงกลางคืนผมก็นอน เนี่ยผมเพิ่งไปดูว่าทำไมผมไม่ได้ตัว เป็น quest อะไรนะ quest ที่ล่าฆ่าหัวหน้าโจรอะแล้วมันจะได้ เป็นแบบเอฟเฟกต์อะเออทำไมผมไม่ได้เนาะ แต่ไม่เป็นไรถือว่าเราได้ป้ายมา แต่แบบ ยังอึ้งอยู่เลยอะแบบ ไปเก็บของก่อน ผม รู้แล้วว่าไอ้กล่องที่ว่างจะเอาไว้ทำอะไร ใส่ andesite ไปก่อนเนาะถ่านเอาวางไว้เถอะ อิว เอาเหล็กใส่เข้าไป เอาทองมาวางไว้ gunpowder อย่าโยนของ rare Redstone อยู่ฝั่งนู้น ผมขุดลงมา เหมือนรู้อะเออ รู้จริงๆนั่นแหละว่า ไม่ใช่รู้ว่าในกล่องมีอะไรนะ แต่แบบ รู้จริงๆแหละว่ามันต้องลงมาประมาณตรงนั้นเพื่อที่เราจะได้เจอกล่อง ตอนแรกคิดว่าจะยืนบนกล่องแต่แบบ mending กับ mending อะ rare อันนี้เก็บไปก่อน คืออะไรเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ย ตกปลาก็เจอไอ้ mending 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 เดี๋ยวคอยดูนะถ้าผมไปหา เอิม อะไรนะ ส่วนของจำไม่ได้อะ อย่างนี้ก็แล้วกันท่านผู้ชม ผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไร mending คือถ้าเราจะทำชุดเกราะ mending มันก็ไม่ใช่ สิ่งที่เราใช้เนี่ยก็จะมีเป็น pickaxe mending เอา mending มา ผมมี anvil อยู่ ทำไมถึงไม่กล้าทำ นี่ไง ผมจะเอามาเป็น diamond pickaxe แล้วก็เป็นอะไรอีกอะ ดาบ pickaxe ไม่ใช่ ไม่ใช่ดาบ pickaxe จะพูดไงดี ดาบ diamond ใช่ ดาบ diamond เฮ้ย แต่คือแบบเจอ mending อ่ะ จะร้องไห้ แล้ว diamond ผมอ่ะ อ๋อ ตาสัวขอโทษ สองอัน แล้วก็ขึ้นมาเอาไม้ น่าจะมีไม้อยู่แหละ ไม่มีไม้เหรอ ยืมก่อนได้ไหมอันนึง อึ๊บ อันไหนดี ต้นไหนดี ต้นนี้ก็แล้วกัน แค่อันเดียว อันเดียว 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 ปึ๊บ อ่ะ เสร็จจบ ขอมา ต้องทำดาบ diamond แล้วล่ะ ถ้ามัน rare ขนาดเนี้ย ว้าว เจ๋ง เจ๋งมาก เย่ ได้ดาบ iron แล้ว ต่อไปก็ถึงเวลานะครับ ผมจะได้ออกล่า monster ได้สบาย ฟันวึด Attack เท่าไหร่เนี่ย 8 Attack 7 Attack 5 ขอ enchant Mending ได้แล้ว นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแบบ rare จริงๆ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะ ไม่ได้จบแค่นี้แน่นอน ผมจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปเห็นหมู่บ้านวิลเลเจอร์ที่ผมขัง NPC เอาไว้ แล้วก็จะเอาขนมปังไปฝากมันด้วยนิดหน่อย ในนี้ก็มี แล้วก็น่าจะเอาเตียงไปฝากด้วยสักอันนะ เดี๋ยวผมจะเอาเตียงไปฝาก แล้วผมมาหาอะไรเนี่ย เตียง ถ้าจะเอาขนแกะต้องไปเอาฝั่งนู้น โอเค เดิน ผมก็เดินไปเดินมาเนี่ย ไม่ ผมทำฟาร์มแกะครบสี ท่านผู้ชมอยากได้เตียงอะไรอะ เอาเตียงสีขาวธรรมดาเนี่ยแหละ รู้ไหมแบบ แต่ยังดีใจอยู่มัน rare อะ คือแบบเจอ mending อะ episode นี้นะคะ พาทัวร์หมู่บ้าน NPC ด้วย แล้วก็ในหน้าปกอาจจะเห็นบอกแค่ไปตะลุย ได้ TNT มาด้วยเนาะ โอ้ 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 บัก น้องม้าหลายตัวมากเลย ไม่ ชาวบ้านเร่ร่อนอ่ะ มันชอบมาขาย ผมก็เลยขุดดินแล้วก็เอาทรายไปกลบมัน เนี่ยท่านผู้ชม ผมทำครบทุกสีแล้ว มันมี 16 สีก็ 2 4 6 8 10 12 14 16 เย้ ครบทุกสีแล้ว ก็น่าจะเห็นในปกคลิป น่าจะคลิปที่แล้วมั้ง คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้ว ผมอยากทำสีขาวเนี่ยแหละ เอามา3อัน โอเค ขอบคุณ เจ้าแกะขอบคุณมากนะ ทำงานกินกันเยอะๆก็แล้วกัน ไปละ ส่วนตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำเป็น hopper ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวอาจจะคลิปใดคลิปหนึ่ง ผมอาจจะสอนสร้างทำฟาร์ม spawner NPC ฟาร์มเหล็ก NPC นะครับ ทำตรงนู้นบนเขานู้นนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ที่ผมเคลียร์ไปเนี่ย เคลียร์เพื่อให้มันมีพื้นที่มากขึ้นในการทำฟาร์มแกะไง และแบบคำนวณพอดีไม่รู้มันพอดีมาจากไหนก็แบบพอดีเป๊ะก็ กันด้วยเนาะ ตอนสุดท้ายอาจจะมีแจก map นิด นิดหน่อย น่าจะแค่นิดหน่อยนั่นแหละ โอเค ไป ฟับ ฟับ ไปแล้ววู้ทำมาก็ต้องนั่งครับ บอกเลยว่า นั่งเพลินมากอะ อันนี้เราก็จะไปหมู่บ้าน NPC อยู่ฝั่งนู้น แล้วผมก็ทำทางไป Nether ไปตัวของนู่นอะมันจะมีประตู Nether ฝั่งนู้นนิดหน่อย ไม่ต้องดูหรอก คือผมอันนั้นผมทำไปทาง Flower Forest นะครับ ถึงแล้วนะคะฟาร์ม NPC โอเค แล้วก็ทำเตียง สวัสดีเหล่า NPC ข้ามีดาบ Diamond Bending แล้ว มันก็อ่านไม่ดีมาก ในนี้ก็มีเตียงทำไมผมไม่เอา ไม่รู้จะขาไปทำไม คืออาจจะมีคำถามว่าทำไมผมทำฟาร์มผมแกะ ผมจะทำเป็น pixel art แบบบนนั้นอะอ้าว NPC ตายแล้วเหรออ๋อในนี้หายไปยัง หายไปแล้วแน่เลยเอ้ย ในนี้ยังไม่หาย ทำไมผมถึงมารู้ไหม เพื่อที่ว่า ส่วนตัวนะ คือผมเนี่ย จะทำเป็นที่ผสมพันธุ์ NPC ก่อน NPC มันไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ อาจจะมีคนแซวแบบ เป็นมังสวิรัติบ้างอะไรบ้างก็อย่าไปแซวเขาเยอะผมอยากทำเป็นกำแพง2x2อ่ะ เดี๋ยวลองอาจจะมีคนถามว่า เฮ้ยพี่ แล้วจะทำกำแพง2x2ทำไม ไม่ลูก NPC มันเกิด กลัวมันเกิดแล้วมันวิ่งหนี ผมจะทำเป็น library ด้วยนะครับ อาชีพ อาชีพไม่ใช่ รู้ทัน ทำขึ้นไปเลย ลืม pickaxe pickaxe มาหน่อย อันนึง น่าจะพอ ไม้น่าจะพอเหลืออยู่ โอเค เหลือ เหลือ เหลือแร่เลย เหลือแร่ ไหน ไม่เล่น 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 โอ้ ไม่พออีก อยากใช้อะ อยากใช้อะ เออ อยากใช้อะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันเนี้ยขึ้นมาวางไว้ด้านบน ไม่ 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 ตรงนี้มันมีทางขึ้นอยู่ ผมจะไม่ให้มันขึ้น คือทำขึ้นมาชั้นหนึ่ง โอเค ดี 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 มันจะได้ขึ้นไม่ได้ไง เฮ้ย อยากใช้อะ เออ ใช้เลย ใช้แล้ว อือหือ ใช้แล้วนะ จังหวะนี้ ใช้ไปเลย ใช้ไปเลย มี mending แล้ว ใช้ไปเลย อ้าว แล้วมันหนีไปไหนอะ อะไรเนี่ย ทำไมทางนี้มี อือหือ แล้วก็โดดทางนี้เอาก็แล้วกัน ทางออกของผมก็น่าจะเป็น ไม่ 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 NPC ตัวหนึ่งมันไปไหนแล้วอะ เข้ามาเดี๋ยว เอ้ย มันไปแล้ว มันหนีไปแล้ว ไม่นะ ผมจะผสมพันธุ์ NPC ช่างมันเถอะ โอ้โห เดี๋ยวผมว่าผมไปผสมพันธุ์เบื้องหลังดีกว่า มันอยู่ไหน มันหายไปไหน แกต้องเข้ามาก่อน ไม่งั้นฉันไม่ให้ ขุดทิ้ง ง่ายๆ หนีไปเลย ก็ใช้อันนี้ไปเลย เออ กลัวอะไร ไหน อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย มันหนีไปแล้ว โอ้ มันหนีหายไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าตกไปอะ ไม่น่าใช่ NPC ไม่ได้ ง่ายขนาดนั้นนะ นี่ อ๋อ ฟาร์ม fisherman นั่นไง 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 เจอมาละ โอ้ยน้ำ เมื่อกี้นะ เกือบแล้วนะ ขอขังมันแค่ขัง ขอแค่ขังหน่อย ไอ้หนู ขอขังหน่อย อึ๊บ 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 สวย ขังได้ละ อันอยากได้มาก โอเค ตรงนี้เนี่ย ขุดไปเลย ขุด ขอขุดก่อนนะ ขุด ขอขุดก่อนนะ ผมรู้ว่ามันจะต้องหนีออก ท่านผู้ชมเชื่อผมสิ ไม่ให้ออกหรอก นี่เนี่ยก็ขุดไปก่อน ขุด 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 ขุดไปเลย ขุด ขุด ไม่ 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 มันจะหนี ขึ้นไป แกหยุดเดิน แกไม่อยากมีที่นอนใช่ไหม ได้ ฉันก็ไม่ให้ที่นอนแก ไม่ อือหือ อยากตายไหม ฮะ อยากตายไหม แกต้องอยู่ในนั้นตลอดไปนะ ฉันอุตส่าห์สร้างที่ดีๆให้แกแล้วนะ หนีไม่ได้แล้วสิ ฉันไม่ให้แกมีอาชีพด้วย แล้วไปมีอาชีพที่ไหนกัน ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปผสมพันธุ์ NPC ให้ดูก่อนแหละกัน เครียดเลย เครียดเลยจริงๆ นะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีผสมพันธุ์ NPC ให้ดูไหนเนี่ย แบบอยู่ไหนเนี่ย เทสบิล อันนี้นะ ในนี้มันก็จะมีอะไรหลายอย่าง อย่างเช่น ขนแกะ ซึ่งผมฆ่าแกะในนั้นไปหมดแล้ว ไม่ใช่อะไร ฟาร์มไทเดนอะ แล้วมันแบบ มันมีช่องโหว่เล็กๆอะ เล็กจริงๆ ผมก็เลยฆ่ามันไปหมดเลย <laughs> แล้วก็มีฟาร์ม NPC แบบฟาร์มเหล็ก ฟาร์มเหล็ก จะใช้คำว่าฟาร์ม NPC โอ้ เรามานับกันนะครับ 2ว่ามันมีกี่สีลองดูก่อน 2 4 6 8 10 1 2 3ใช่ไหม 3 5 5 3 15 6สี แสดงว่าผมครบแล้ว โอเค <laughs> enchant มา โอเค เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือเอา NPC มาใช่ไหม และให้มันผสมพันธุ์กัน ซึ่งเวลาเราจะผสมพันธุ์ NPC นะครับ ก็จะมีอะไรหลายอย่าง เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น playment Day เราจะทำอะไรก็ได้ในนี้เนาะ แล้วก็ขาย NPC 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 Villager นั่นแหละ ผมเป็นคนเล่นเก่าแก่ ขอทับก่อนนะ ทับ weather clear clear ทับ time day ในมือถือมันก็จะเล่นสบาย แต่บนคอมเล่นง่าย ง่ายกว่าเยอะเลย ก็คือว่าวางเตียง2อันไปก่อน วางเตียง2เตียง โอเค แล้วก็ทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ให้ NPC มันมีพื้นที่กันหน่อย เตียง2เตียง ขึ้น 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 โอเค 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 วาง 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 อันนั้นก็เป็นฟาร์มเหล็กนะ <laughs> ก็ทำไว้อะ ก็ทำไว้นั่นแหละ ตอนนี้คิดว่าจะใช้หินแล้วล่ะ เป็นไง นี่ไง แล้ว iron golem มันก็จะตายใช่ไหม แล้วเราก็จะได้เหล็ก แต่ว่าในครีเอทีฟเนี่ยที่มันไม่ได้เหล็กก็เพราะว่า เราอยู่ในครีเอทีฟ มันเลยไม่มีเหล็ก ทำไมผมต้องวางแคมป์ไฟ เพราะว่ามันจะได้มี string นะครับ ต่อไปก็คือวางวิลเลเจอร์ไปเลย 2มันไม่แบ่งเพศนะครับ แล้วก็ต้องหา bread นะครับ มันออกไม่ได้ใช่ไหม มันมองน่ากลัวมาก มันไม่กินพวกไก่ มันจะกินขนมปังพวกนี้นะ ผมขอแยกก่อนก็แล้วกันนะ โอเค โยนอันหนึ่งไปให้มัน ส่วนแล้วก็โยนอีกอันหนึ่ง โยนหลายๆอันเลย ทำไมไม่ผสมพันธุ์แทนให้อ่ะ นี่ไง จุจีกันยังอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย ทำไมมันไม่ผสมพันธุ์กันให้ ช่างมันเถอะท่านผู้ชม แต่ว่าเอาจริงๆผมผสมพันธุ์ได้จริงๆนะ โอเคนะท่านผู้ชม ก็ถือว่ามาเล่นเล่นกันแล้วกัน หือ มาอยู่อะไรที่นี่ วิ่งแล้ว อู้หู ไอ้หนูขึ้นมาสิ เอาให้ดูสง่าผ่าเผยต่อคลิปนี้หน่อย อีฟ อี อันนั้นเป็นฟาร์มเหล็กนะ ก็เดี๋ยวมาสอนสร้างทีหลังก็แล้วกัน วัด โอเคมา ปิดคลิปกันเลย ปิดคลิปเท่ๆสง่าผ่าเผย เอาแล้ว ใส่แมสด้วย เอาไทเดน เฮ้ย งั้นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ งั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย อยากลองบายบายบนหลังม้า บายได้ไหม บายไม่ได้ โอ้ น่าเสียดาย ไม่เป็นไร แต่ว่าคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวมีคนถามอีก ว่าทำไมผ้าคลุมด้านหลังผมมันถึงเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้ มันเกี่ยวกับผ้าคลุมก่อนเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวไปอธิบายให้ในคลิปหน้า คลิปหน้าผมจะเจอกับ Survival แล้วผมจะทำอะไรกัน โปรดติดตามตอนต่อไปกันด้วย อย่างนั้น เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย คลิปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ